สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Farland Story ภาค 2 ดินแดนอันไกลโพ้นภาค 2 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Farland Story ภาค 2 ดินแดนอันไกลโพ้นภาค 2 เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ และถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ และตอนนี้เป็นตอนที่ 1 MANGA PDF เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะ เข้าไปดูกันได้ โอเค เราก็เข้าไปเลย ในภาคนี้รู้สึกว่าเราใช้ปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม Y แค่นี้มั้ง แล้วตัวละครก็เป็นตัวใหม่นะครับ แต่ก็มีตัวเก่ามาให้ดู นี่เราอยู่ในปราสาท ไม่รู้ว่าเราเป็นพ่อลูกตายายไออะไร ตากับหลานอะไรอย่างงี้เปล่า เพราะว่าพระเอกมันไม่โดนจับมา ผมก็เดาเอานะ เดามั่วเดามั่ว เดาแบบตลกตลก นี่เดี๋ยวสักพักก็เรียก พระเอกมา แล้วก็ พาผู้หญิงมา ผู้หญิงเป็นสาวใช้ ก็ไม่รู้อีกแหละ แต่ผู้หญิงโดนจับตัวมา ทหาร คุมมาด้วย คุมตัว นี่ตัวเรานะ เห็นไหม ตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ ตัวด้านขวามือข้างล่างเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะต้องพาหญิงหนี นี่ นี่คุมเลย แล้วไอ้เกมนี้ หาดูใน YouTube ไม่มีนะ ไม่เจอ คืออาจจะมีแหละ แต่คน โพสต์เล่นน่ะ มันอาจจะ ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ภาษาไทยไม่มีแน่ครับ ส่วนภาษาญี่ปุ่นเหรอ เราก็พิมพ์ไม่เป็นไง แล้วก็ไม่มีอีกที คือแบบยังไง คืออาจจะมีอีกแหละ คำพูดผมนะ นี่ลงมาตีนะ ตีอะไรโยงโยง นี่ ไปแจ้ ตามไป เสร็จหนึ่ง ผู้หญิงมีอาวุธ2อันนะครับ มีทั้งดาบ มีทั้งเวท ซึ่งไม่เหมือนกับ ยังไงอ่ะ คือภาคแรกอ่ะ มันใช้ อาวุธอันเดียว แล้วก็ทั้งตีทั้ง ฮิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาคนี้ไม่ใช่นะ ตามมา อันนี้เล่นใหม่ๆเราก็เล่นแบบดูฉากให้ดีก่อน นี่แล้วอันเนี้ยมันไม่มี เลือกว่าดูแล้ว ดูแผนที่ย่อไหมอะไรไหมไม่มีนะครับ ไม่มีนะ แต่กด A ปุ่ม B เนี่ย มันแล้วก็กด A เนี่ย มันเปลี่ยน เทิร์นอะไรประมาณเนี้ย นี่ดูตัวนะ เจ๋งไหมล่ะ คือภาคเนี้ยมันจะต้องมี การนับในการเข้าไปสู้อ่ะ การเข้าไปตีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าศัตรูที่ตามเรามาเป็นเลเวล3ไม่ใช่เลเวล1นะ คือให้ผมเดินยังไงอ่ะมันก็ ยังไงอ่ะคือ สู้เขาไม่ได้อ่ะถ้ายืนสู้เลยนะ ถ้าลงมาล้อมเราอ่ะ แป๊บเดียวตาย เราต้อง เล่นใหญ่กว่าเขา พวกเนี้ยอีก3ตัวเนี่ย แล้วพระเอกมีไม้ตายอยู่นะ มันคือ นี่อันนี้นะครับ ถ้ามีนะกดใช้แต่บางทีใช้ไม่โดน บางทีก็โดนนะครับบางทีก็ไม่โดน ฮะยะ นี่ไงไม่โดนเลยเห็นป่ะ แล้วผู้หญิงเป็นยังไงนี่เปลี่ยนอาวุธ เราใช้สามตัวใช่ไหมอันบนเนี่ยคือรายชื่ออาวุธที่ถืออยู่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเนี่ย มันจะเป็น ชื่อยาวๆอ่ะ เราก็จะเดินไปฮิวได้เนี่ยอย่างเงี้ยฮิวได้ แต่ถ้า เปลี่ยนอาวุธ เป็นไอตัว3หนังสืออ่ะ พอเดินไปอย่างเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีให้กดนะ คือภาคเนี้ยมันจะงงหน่อย งงหน่อยงงหน่อยนะ ดูลีลาการฮิว นี่ แล้วไอ้ท่าที่กระโดดฟันเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนจะ เป็นท่าที่ กระโดดฟันเราเสียเลือดนิดนึงนะครับน่าจะประมาณนั้น ได้เงินด้วยนะครับ100พวกนี้เป็นผึ้งบินมาแต่ไม่ฉลาดนะครับ ยิงต่อไป ตามเข้ามา ฮิวต่อฮิวต่อ กด B แล้วกด A เลยแค่นี้เองง่ายง่าย ผมว่าเล่นง่ายดีนะ กด Y นะครับนี่กด Y เป็นการดูนะ ว่าเลือดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ถ้ากด Y ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะ เลเวล3อ่ะ เห็นป่ะมันเยอะกว่าเรานะเลเวลอ่ะ เราจะต้อง มีแผน เราเข้าไปเขาจะได้สู้แบบทีละหนึ่ง ทีนี้ไม่ใช้กระโดดฟันและตีธรรมดาพอ เดี๋ยวเราจะยืนอยู่ตรงนี้ไหม ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยจะได้รับการฟันเขาครั้งหนึ่ง แล้วค่อยวิ่งหนีไปตามทาง เข้ามาดู ไม่สู้กันแล้ว อุ้ย เห็นป่ะมันตีเยอะอะ โดนไหม บางทีมันฟันแล้วมันก็โดนกาดเอาโล่บังไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยเดินไปปุ๊บเราก็ เดี๋ยวก่อนต้องนับก่อน 1 2ไม่รู้อ่ะ น่าจะใช้ฟันเลยไหม เหลือเยอะป่ะเนี่ย เหลือ25กลัว งั้นเดินถอยไปก่อน แล้วก็เอาผู้หญิงมาฮิว ถอยฟันแล้วถอยฟันแล้วถอย ถ้าผ่านด่านหนึ่งไปได้ก็ เล่นธรรมดาละ แล้วก็ฟันเลย ฮิลลิ่ง บางทีฟันไม่โดนนะ ไม่ใช้ท่ากระโดดฟันนะครับ ไม่ใช้แล้ว 17 level up ไม่อัพ เฮ้ย เรากันได้นะ โอเค ฟันเลย เราให้ผู้หญิงฮิว คือผู้หญิงอ่ะ ผมว่าผมให้ถืออย่างเงี้ยตลอด แต่จริงๆก็ต้องเก็บไว้นะ เพราะว่าตัวไหนเราตีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไงเราไม่รู้ไง คือไอเนี่ยอาวุธที่เขาใช้อ่ะ เมืองของเราเนี่ย ตอนแรกเราได้เงินเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวดู แต่เรา level up นะครับ นี่เป็นไง ได้ ตัวละ250นะ ถ้าผ่านไปได้ก็รอดแล้วล่ะ เหลือ14ไม่รอแล้ว ฮิว นี่วิธีฮิวนะ อาวุธฮิวอ่ะ นี่เป็นชื่อนี้นะครับ ชื่อข้างล่างเนี่ย ไอตัวข้างบนเนี่ยเป็นดาบ คือผมตอนเล่นแรกๆครั้งแรก มันก็งงอยู่นะ Level up นี่ผู้หญิงอัพนะ ผู้หญิงอัพง่ายนี่ เห็นป่ะเวล2แล้ว ใช้ฟันธรรมดา พอไม่ต้องกระโดดกระเดิดอะไรงั้น พอใช้ท่ากระโดดต้องเสียเลือดด้วยอ่ะ เอาจะตายไหมเนี่ย โอ้ เกือบตาย หมดแล้ว ภาระ ต่อไปก็เก็บผึ้ง โอเค ต้องฮิวอีกที ค่อยๆเดินไป คือผึ้งพวกนี้มันไม่โหดมากไง ฮิว มันช้านะผมเลยต้องกดสปีดหน่อย เนี่ยแล้วเราไปยืนใช่ไหมแล้วเราก็กดซื้อของ นี่ซื้อได้นะมันมี ขายยา แล้วก็อันนี้20เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่ายังไงแล้วก็มี อ๋อแล้วมีเลือดมีเงินอยู่ 1,600 ไม่ใช่เลือด เนี่ยเรามี บวก8กับบวก4อะไรสักอย่างไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน พวกนี้เลือดน้อยครับ รับกินรับกิน ขอกดไวหน่อย ปุ๊บ ทีละหนึ่งนะตัวนี้พวกเนี้ย ตอนทีละหนึ่ง เข้ามาเลยนี่เลเวล3ยิ่งเลเวลเยอะนี่ โหดเลย เลเวลตอนนี้เราให้พระเอก ขึ้นอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผู้หญิงขึ้นอีกทีก็คือการฮิวเนี่ย เอาเวรกรรม ทำไมไม่ใช้ฮิววะ เขาก็ใช้อยู่นี่อ๋อแต่มันในนี่อยู่ในเมืองมั้งเพราะเลือดไม่ลดไง เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเลือดไม่ลดครับ เลือดมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆ ลงไป เดี๋ยวต้องดูว่าตอนนี้อยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งของที่ จะขายเราอ่ะมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันละมั้ง อันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน แล้วหมู่บ้านนี้ล่ะ อันเดียวกันครับ ควรจะซื้ออะไรไม่รู้ แล้วตรงเนี้ยมันไม่มีขายของนะครับ นี่คือเดลนะ อยู่ใกล้ๆกันเราก็ยืนเดล อ๋อนี่มีขายของนะอยู่ที่ตัวพระเอกนะอันนี้นะครับ บวก15อะไรก็ไม่รู้นะ ขายไปเลย กดทำไมอ่ะ อันแรก เป็นบอกว่าวิธีใช้ แล้วเป็นเอ้า อ๋ออันแรกกดใช้อันที่สอง กด ขายนะครับ ขายตกลงเอามา แล้วมีอะไรขายมั่ง มีอันนะดาบของเราแล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ อันนี้ซื้อมาแล้วกันเดี๋ยวก่อน ดูดีว่าผู้หญิงใช้อะไร ใช่ป่าวะ อันแรกนะน่าจะซื้อไปอันหนึ่งอันนี้แล้วกัน โอเคซื้อไปเลย ซื้อไปแล้วนะ เนี่ย โอ้อันนี้51ไม่ใช่นี่ซื้ออันบนที่นี้นะ ไม่รู้ว่า ดียังไงอะไรไงคือของห่วยๆแหละน่าจะ ตัวทันตะวัน โอ้ยโหดนะ Level up โอ้นึกว่าจะวิ่งมาอีก ไปฮิวฮิว เดี๋ยวดูก่อน เหมือนเดิม ฮิลลิ่ง เดี๋ยวเดินแค่นี้ก่อน โอเค กินในนี้ก่อน เข้าไปเลย ได้200 200แล้วมีของอะไรยังไงเนี่ย โอเค แล้วเราก็เดิน ไม่ต้องเข้าไปไหนเลยเหรอ ขายได้หมดเลยเหรอ โอเค แล้ว ตัวที่ ตายไปกินนี้มันให้อะไรเท่าไหร่เนี่ย ขอดูก่อนนะ มีอะไรมั่ง ของผู้หญิงมีที่ซื้อมาอันนี้นะ บวก4 อะไรก็ไม่รู้นะครับ เก็บไว้ละ เลเวล4โอ้เลเวล1เด็กๆ ไม่ต้องสนใจใส่มันเลย เดี๋ยวก่อน จะใช้กระโดด จะใช้กระโดด เท่เท่ เฮีย เดี๋ยวกระโดดไปแล้วฟันไม่โดนอีก ไอ้ทีเดียว เลเวล5แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเพื่อนกับน้องหมา คือมันมีมนุษย์สัตว์ด้วยนะ นี่เรากำลังจะไปอะปุ๊บเพื่อนเราเดินมา ขอคุยด้วยไปด้วยไปด้วย โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Stage 2หมาเก่งนะ เป็นแบบเหมือนวูล์ฟเวอรีน <laughs> หลังๆพระเอกไม่ได้ลุยอะไรเลย เราอยากให้เวลเยอะๆนี่มีเหมือนยังไงดาคูล่าแล้วหรือเอล ไม่ใช่เอลอ่ะ มันสีนี้น่าจะเป็นแบบ dark elf อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าเอลมืด เอลมืดอะไรประมาณนี้ เก่งนะ สองตัวเนี้ย โอเคครับ ไปก่อนละ